สัตว์เลี้ยงเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว เราจึงต้องดูแลเขาเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโต และมีพัฒนาการที่ดี บริษัท NEKtech PETFOOD ผู้มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงมายาวนาน จากการเป็นผู้นำเข้าทรายแมวคุณภาพ ภายใต้แบรนด์ Catto Catty Love และ Snappy สู่ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงคุณภาพสูง ภายใต้แบรนด์ เอ็น แอนด์ เค Oliver และแบรนด์ที่ได้รับมาตรฐานอีกมากมาย ภายใต้กระบวนการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เริ่มจากการคัดเลือกวัตถุดิบ ตลอดจนการตรวจสอบคุณภาพให้ได้มาตรฐานเพื่อความปลอดภัย ก่อนนำเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป โดยที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาจากนักโภชนาการอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีประสบการณ์ ในการผลิตอาหารสัตว์มาอย่างยาวนาน กระบวนการผลิตตั้งแต่การผสมวัตถุดิบ การขึ้นรูปเม็ด ไปจนถึงการบรรจุภายใต้ระบบปิด ตลอดจนการควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน เช่นการตรวจเช็คโปรตีน ไขมัน เยื่อใย ความชื้นขนาดและน้ำหนัก ไปจนถึงการควบคุมอุณหภูมิในการบรรจุ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าสัตว์เลี้ยงของท่านจะได้รับโภชนาการที่ครบถ้วน และปลอดภัยต่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์จะถูกนำมาจัดเก็บในสถานที่ที่ได้มาตรฐานเพื่อรักษาคุณภาพ ก่อนส่งมอบสู่ผู้รักสัตว์เลี้ยงทุกท่าน ผ่านผู้จัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ NEKTECH ไม่หยุดที่จะพัฒนาและมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตขึ้นไปอีก เพื่อเป็นผู้นำในการผลิตอาหารสัตว์ด้วยมาตรฐานเพ็ทฟู้ดระดับเดียวกับอาหารคน และส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ดีขึ้นไปอีกระดับ เพื่อเป็นไปตามสโลแกนของบริษัท We love your pet too.
ที่ NEKtech PETFOOD เรามีความตั้งใจที่จะยกระดับสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยง ให้มีคุณภาพเทียบเท่ากับต่างประเทศ เพราะเราเชื่อใจและมั่นใจในทีมงานของเราที่มีศักยภาพที่สามารถจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นไป เพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งชาวไทยและต่างประเทศครับ